ส่วนงานของดีเมืองแปดริ้วนะคะ โดยเฉพาะงานมะม่วงนะคะและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ ห้าสิบสอง ตอนนี้นะคะเริ่มแล้วนะคะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าให้กับชุมชน แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ โดยที่บริเวณสนามโรงเรียนวัดโสธรวราราม วรวิหารนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายครองศักดิ์สงรักษารองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร รวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ร่วมกันค่ะเปิดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ ห้าสิบสอง นะคะโดยกิจกรรมภายในงานนี่เลยค่ะท่านผู้ว่านะคะท่านโชว์ลีลาเลยนะคะแสดงฝีมือการตำส้มตำมะม่วงค่ะให้กับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้ลองลองชิมกันนะคะมีแต่คนบอกว่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะและวัตถุดิบสำคัญเลยก็คือมะม่วงจากแปดริ้วเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีการแสดงจากชมรมต่างๆนะคะและที่สำคัญก็คือการจำหน่ายมะม่วงค่ะต้นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆนะคะแล้วก็มีการประกวดพืชผลทางการเกษตรผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงและสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ โดยเมืองแปดริ้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเมืองสามน้ำก็คือน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยก็เลยทำให้มะม่วงของที่นี่เนี่ยมีรสชาติอร่อยค่ะโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของทางอำเภอบางคล้านะคะเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะคะแล้วก็สามารถผลักดันส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นได้ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะแล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะ โดยสำหรับใครที่มองหามะม่วงอร่อยอร่อยใครที่ชื่นชอบเนี่ยนะคะแล้วก็อยากจะไปดูอาหารอร่อยผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงรวมถึงสินค้าโอท็อป ไปเที่ยวงานนี้กันได้เลยค่ะงานมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ ห้าสิบสอง นะคะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายนค่ะที่บริเวณสนามโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ